สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เนี่ยจะมาแจ้งเตือนเกี่ยวกับการส่งรูปโป๊เปลือยผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ พอดีเห็นช่วงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยมีน้องคนหนึ่งเขาก็ส่งข้อความที่เขาได้รับนะคะ อ่านดูแล้วมันแปลกๆนะคะ มันเหมือนอย่างกับเป็นวิธีหนึ่งของมิจฉาชีพอะนะ คือเดี๋ยวเอารายละเอียดของแชทที่ทางผู้ชมส่งมาให้ดูก่อนนะคะน้องคนนี้นะคะเขาก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็มีการทักทายกันผ่านไลน์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนนั้นน่ะผู้หญิงน่ะก็ถามว่าอายุเท่าไหร่นะ แล้วบอกว่าแลกรูปกันไหมเห็นหน้าต้องเห็นหน้านะเขาเน้นคำนี้นะคะ แล้วถามว่าได้ไหมนะคะจังหวัดไหนคือถามเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ แล้วน้องผู้ชายเนี่ยก็ประมาณว่าโอเคนะสุดท้ายก็คือยอมอะนะ แต่ทีนี้คือพอน้องผู้ชายเนี่ยก็ส่งรูปของลับไปนะคะแล้วฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็ตอบกลับมาว่า ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะ แต่ฉันหมายถึงว่าให้ส่งรูปที่เป็นหุ่นนะ มาแลกดูกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ข่มขู่นะ ประมาณว่าจะไปแจ้งความ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามานะคะพูดคุยในไลน์ว่า เขาไปแจ้งความแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปออกข่าวดังช่อง3อะไรต่างๆ นานานะคะ ซึ่งดูแล้วทั้งหมดนี้นะคะมันน่าจะเป็นมิจฉาชีพมากกว่านะคะเพราะหลังจากนั้นเขาน่าจะเรียกร้องเงินนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมให้เรื่องนี้จบนะคุณต้องจ่ายเงินประมาณนี้นะคะทำไมถึงสงสัยแบบนี้นะคะหนึ่งคือวิธีการที่เขาเข้ามาทักมาคุยเนี่ยมันเป็นการล่อให้กระทำความผิดไงนะคือคุณพูดแบบประมาณว่าแลกรูปกันไหมแล้วถามเขาแบบตอนดึกๆอ่ะนอนหรือยังพร้อมหรือยังนะคะคือมันส่อแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ คืออย่างนี้นะคะแอดมินก็ไปเช็คให้แล้วนะว่าการที่เราส่งรูปโป๊เปลือยพวกนี้นะคะมีความผิดอะไรไหมนะ มันมีที่เขาพูดถึงก็คือถ้าแชทพูดคุยเรื่องลามก ส่งรูปโป๊เปลือยเนี่ยแจ้งความได้นะ แต่อันนี้หมายถึงกรณีที่คุณถูกคุกคามนะ คือมีคนมาชวนคุณคุยเรื่องลามกอะ่ะ แล้วก็ส่งรูปโป๊เปลือยโชว์ของลับอะไรให้คุณอะแบบนั้นคือแจ้งความได้นะ เพราะมันเข้าข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะ แล้วมีความผิดคือ มาตรา 397 นะคะในเรื่องการคุกคามที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ แล้วก็มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ อันนี้คือหมายถึงกรณีที่คุณถูกคุกคามนะ ไม่ใช่ว่ามาชวนเขาคุยนะ แล้วก็ส่อแนวไปทางโน้น แล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยส่งรูปโป๊เปลือยมาเนี่ยก็คือมีความผิดเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ถ้าใครเจอแบบนี้นะคะ แล้วโดนข่มขู่เนี่ยแอดมินแนะนำว่า ให้คุณเนี่ยบล็อกไม่ต้องไปสนใจนะคะแต่ถ้ามีเรื่องถึงตำรวจเนี่ย ก็ต้องไปที่โรงพักนะคะก็ไปพิสูจน์กันนะคะว่าตกลงเนี่ยเราคุกคามเขาจริงหรือเปล่า หรือเขาล่อให้เรากระทำความผิดนะมันจะต่างกันนะคะถ้าเขามาล่อให้เรากระทำความผิดทั้งๆที่เราไม่มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นอ่ะ คือคำพูดมันมาแนวนั้นอ่ะนะอ่านดูก็รู้นะว่าคุณต้องการอะไรนะ แล้วพอเราเผลอทำไปเนี่ยก็ข่มขู่เราว่าจะไปแจ้งความจะทำเรื่องให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคุณอาจจะยอมจ่ายเงินไหมนะเพราะ ขั้นตอนต่อไปของพวกมันก็คือคุณจะยอมจ่ายเงินให้เรื่องมันจบหรือเปล่านะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาคุยกับคุณแบบนั้นคือมันยิ่งไม่ใช่ไงนะคะ ถ้าทางที่ดีนะถ้าเกิดว่าใครเจอเรื่องแบบนี้นะก็คือบล็อกไปเลยนะคะแล้ว ทางที่ดีก็คือ อย่าไปส่งนะรูปของลับของอะไรพวกนี้ <laughs> ทุกคนเขามีกันหมดนะคะ บางทีคือมันไม่ต้องไปคึกคะนองนะสมัยนี้คือเว็บไซต์โป๊เปลือยอะไรมันก็มีอยู่แล้วนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นกับคน หรือคนที่รู้จักออนไลน์นะเพราะว่ามันจะมีเด็กความเสี่ยงนะคะแล้วก็สมัยนี้นะมิจฉาชีพเยอะนะคะ เราอย่าไปเสี่ยงเลยนะคะ ยิ่งถ้าคนที่ส่งรูปแบบติดหน้าไปด้วยนะคะแล้วให้เขารู้ว่าเราทำอาชีพอะไร อยู่ที่ไหนเนี่ยยิ่งเป็นภัยต่อคุณนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเจอจริงๆนะห้ามจ่ายเงินรู้หรือเปล่าเพราะว่าจ่ายไปแล้วเนี่ยมันไม่จบนะแล้วเขาก็จะขอเรื่อยๆนะคะ ทางที่ดีนะถ้าเกิดว่าคุณรู้ชื่อ นามสกุลที่อยู่หรือได้ที่บัญชีของคนที่มาข่มขู่คุณน่ะคุณไปแจ้งความได้เลยนะคะดำเนินคดีกับเขานะคะไม่ต้องไปจ่ายเงินนะจำไว้นะคะ โอเคจ้ายังไงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปเล่นแบบนี้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็อย่าส่งรูปของตัวเองไปให้ใครโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็จะเจอเรื่องแบบนี้นะคะ โอเคจ้าขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย